ถ้าโปเกมอนที่เราคุ้นเคยกันมาตลอด มีต้นกำเนิดมาจากโลก ซึ่งคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักสิ่งมีชีวิตต่างมิติที่ผมชอบมากที่สุด Ultra Beast หรือเรียกสั้นๆว่า ub เป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับจาก Ultra Space มิติพิศวงที่เชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งเข้าไว้ด้วยกันผ่าน Ultra Hole เมื่อ สิบ ปีก่อนได้มี Ultra Beast ปรากฏตัวขึ้นที่ภูมิภาคอารูล่า ในตอนนั้นเองพวกมันยังถูกเรียกว่าสิ่งมีชีวิตอันตราย แทนที่จะเรียกว่าโปเกมอน เพราะพวกมันได้บุกโจมตีใส่มนุษย์ ตำรวจสากลจึงได้ออกคำสั่งให้สมาชิกบางส่วน คอยจับตาดูพวกมันและจัดการพวกมันด้วย พร้อมกับจดบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวกับพวกมันเอาไว้ และตั้ง codename ให้กับ Ultra Beast แต่ละตัว ในขณะเดียวกันครับ มูลนิธิอีเทอร์ก็ได้เริ่มทำการวิจัยเกี่ยวกับพวกมัน พร้อมกับตั้งชื่อให้กับเหล่า Ultra Beast พวกเขาได้ระบุว่าจำนวน Ultra Beast มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว และระบุพฤติกรรมของพวกมันเอาไว้ โดยตัวแรกก็คือ ub ศูนย์ หนึ่ง Symbiote หรืออุซูลอย ประเภทหินและพิษ เนื่องจากอุซูลอยนั้นมีความสามารถที่คล้ายปรสิตที่เมื่อมันได้เกาะติดสิ่งมีชีวิตใดก็ตาม มันจะปล่อยสารพิษที่ทำให้ host เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นและสูญเสียการยับยั้งชั่งใจ และหากมันได้เกาะมนุษย์ มนุษย์ที่ถูกเกาะก็จะแสดงอาการที่ก้าวร้าวขึ้นมา จึงเป็น Ultra Beast ที่มีความอันตรายต่อมนุษย์ ตัวที่สอง ub ศูนย์ สอง Absorption หรือมัชชิบูน มัชชิบูนนั้นสามารถดูดซับพลังงานของสิ่งมีชีวิตตัวอื่น มาเสริมพลังให้กับตัวเองได้ ซึ่งทำให้ร่างกายของมันนั้นแข็งแรงกว่าเหล็กเสียอีก ทำให้มันเป็นตัวอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทุกตัว ที่มันได้เล็งเป็นเป้าหมายเอาไว้ ตัวที่สาม ub ศูนย์ สอง Beauty หรือเฟโรเช่ เมื่อเฟโรเช่ครับพบกับศัตรูหรือเป้าหมายของมัน มันจะปล่อยฟีโรโมนพิเศษบางอย่างออกมา และทำให้เป้าหมายตกในอาการสับสน แถมยังเคลื่อนไหวได้เร็วครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง จึงเป็นหนึ่งในตัวอันตรายครับที่จะต้องเผชิญหน้ากับมัน ตัวที่สี่ ub ศูนย์ สาม Lighting หรือเดนจูโมกุ เดนจูโมกุนั้นมีสายฟ้าที่ทรงพลังอย่างมาก โดยสามารถปล่อยกระแสฟ้าได้สูงถึง หนึ่ง ล้านโวลต์ แถมยังสามารถดูดซับพลังงานจากใต้ดิน กลับมาสร้างเป็นพลังงานให้กับตัวเองได้อีกด้วย จึงเป็น Ultra Beast ครับที่จัดว่าอันตรายอย่างไม่ต้องสงสัย ตัวที่ห้า ub ศูนย์ สี่ Blaster หรือเทคคางุยะ แม้เทคคางุยะจะดูเชื่องช้าในการต่อสู้ แต่เนื่องจากมันสามารถปล่อยก๊าซออกมาจากแขนทั้งสองข้างของมันเพื่อใช้ในการต่อสู้ได้ และยังสามารถบินขึ้นไปสู่อวกาศได้อีกด้วย ซึ่งตอนที่มันปล่อยตัวเองขึ้นสู่ท้องฟ้านั้น มันจะระเบิดพื้นที่โดยรอบครับ ทำให้สิ่งนี้ครับเป็นอันตรายค่อนข้างมากครับ ถ้าเกิดอยู่ใกล้มัน ตัวที่หก ub ศูนย์ สี่ Blade หรือคามิซุรุกิ คามิซุรุกิครับเป็น Ultra Beast ที่อันตรายโคตรๆครับ เนื่องจากร่างกายของมันเนี่ยมีความคมเหมือนกับใบมีด แถมมันยังเก่งครับในการต่อสู้ทั้งการรุกและการรับได้อีกด้วย หากจะสู้กับมันเนี่ยต้องใช้ความร้อนและความชื้นที่สูง เพื่อให้มันนั้นเคลื่อนไหวได้ช้าลง ตัวที่ เจ็ด ub ศูนย์ ห้า กันเทิลหรืออาคูจิคิง อาคูจิคิงครับเป็นหนึ่งในเป้าหมายครับของภารกิจลับสุดยอดของตำรวจสากล และมันมีความสามารถในการกินอย่างไม่รู้จบ มันจะกินอยู่ตลอดเวลาและไม่มีการหยุดพัก มันจะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า เรียกว่ามันเป็นภัยอันตรายครับ และเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆครับของตำรวจสากล ตัวที่ แปด ub Adhesive หรือ เบเวนอม ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็น Ultra Beast ครับที่ไม่มีพิษอะไรเลยครับ ผู้คนในโลกของมันก็นิยมนำมาเป็นโปเกมอนคู่หู หรือโปเกมอนเริ่มต้นอีกด้วย และหากได้อยู่ด้วยกันกับเทรนเนอร์นานพอ ก็จะเข้าใจภาษาของมนุษย์ได้ด้วย และเบเวนอมก็เป็น Ultra Beast เพียงตัวเดียวครับ ที่สามารถพัฒนาร่างได้เป็นตัวที่ เก้า ub Stinger หรืออาโกยง จุดเด่นของมันก็คือการเก็บพิษเอาไว้ในร่างกายได้แบบนับร้อยลิตรเลยครับ โดยมันจะยิงพิษที่เรืองแสงใส่ศัตรูด้วยเข็มบนตัวของมัน ซึ่งมีคุณสมบัติที่เหนียวหนืดมากๆ มันสามารถยิงได้ไกลถึง หก ไมล์ก็คือ สิบ กิโลเมตรอะคิดดู และมันมีนิสัยที่หวงตัวมากๆ มันจะโจมตีใส่คนที่สัมผัสใกล้เหล็กในของมัน ตัวที่ สิบ ครับ ub Assembly หรือซุนเดะซุนเดะ เนื่องจากร่างกายของซุนเดะซุนเดะครับ สามารถควบคุมอิฐบนร่างกายของมันได้แบบอิสระเลยครับ มันสามารถใช้อิฐเหล่านี้เปิดช่องว่างในการโจมตี ใช้หลบ และปิดล้อมอีกฝ่ายได้ด้วย และพลังขาของมันครับสามารถหักต้นไม้ได้แบบพริบตาเลย ยิ่งมันมีนิสัยที่ชอบมุดตัวลงดินเวลาพักผ่อน แต่ไม่ชอบให้มีอะไรอยู่บนหัวของมัน จึงเป็นอันตรายมากๆครับ หากไม่ระวังตัวและสังเกตดีๆ ตัวสุดท้ายครับ ub ที่ สิบเอ็ด ครับ ub Burst หรือสุกาดง สุกาดงจะมีการโจมตีต่างจาก Ultra Beast ตัวอื่น โดยมันจะเข้าหาเป้าหมายอย่างเงียบๆ แล้วจากนั้นเนี่ยก็จุดระเบิดบนหัวของมันครับ โดยไม่ให้สัญญาณล่วงหน้าด้วยซ้ำ ซึ่งระเบิดของมันเนี่ยนอกจากจะมีความรุนแรงแล้ว ก็ยังทำให้คู่ต่อสู้เกิดความสับสนได้อีกด้วย ซึ่งมันจะใช้จังหวะนั้นแหละครับ แย่งชิงพลังชีวิตของเป้าหมาย เพื่อเอาไปเป็นพลังงานให้กับตัวมันเอง จึงเป็นอันตรายอย่างเห็นได้ชัด และนี่ครับคือ Ultra Beast ทั้งหมดครับในการปรากฏตัวขึ้นบนโลกของเรา แล้วได้มีการจดบันทึกเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นครับมูลนิธิอีเทอร์เนี่ยจึงได้ริเริ่มการสร้างโปรเจกต์ Beast Killer ขึ้นมา เพื่อใช้ต่อกรกับ Ultra Beast เหล่านี้ โดยเป้าหมายของนักวิจัยคือการให้ Beast Killer เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นประเภทใดก็ได้ โดยการใช้ระบบ อาร์ เค เอส System และแผ่นดิสก์พิเศษสำหรับมันโดยเฉพาะ หลังจากที่นักวิจัยครับได้สร้าง Beast Killer ขึ้นมาเนี่ยก็สร้างมาทั้งหมด สาม ตัวครับ ก็ได้ตั้งชื่อให้กับพวกมันว่า Type Full โดย Type เนี่ยก็คือประเภท และ Full ครับก็คือประเภททั้ง สิบแปด ของโปเกมอน แต่ระหว่างการทดสอบระบบ อาร์ เค เอส System พวก Type Full พวกนี้เนี่ยก็เกิดอาการต่อต้านและคลั่งขึ้นมา นักวิจัยครับที่ชื่อว่าซาโบจึงสร้างหน้ากากควบคุมพวกมันเอาไว้ และรายงานว่าพวกมันเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ล้มเหลว ก่อนที่จะแช่แข็งทั้ง สาม ตัวเอาไว้แล้วล้มเลิกวิจัยโปรเจกต์นี้ไป ทำให้หลังจากนี้ครับไม่มีวิธีอะไรเลยครับที่จะรับมือกับ Ultra Beast นอกจากจะพึ่งพาเทรนเนอร์ที่เก่งกาจมากพอที่จะมาต่อกรกับพวกมันได้ ถึงแม้ไทฟูทั้ง สาม ตัวนี้ครับจะถูกนำไปแช่แข็งแล้ว และก็มีการเปลี่ยนชื่อด้วยครับ จากไทฟูเป็นไทนู กาจิโอครับก็ได้เปลี่ยนชื่อไทฟูเป็นซิวดี้ที่สำคัญครับ เอกสารวิจัยของโปรเจกต์ Beast Killer ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะตามบล็อกของฟาบา นอกจากนี้ครับยังมีรุ่นที่สี่กำเนิดขึ้นมาด้วย ซึ่งรุ่นที่สี่เนี่ยกำเนิดขึ้นจากการที่เอกสารครับถูกขโมยไป ซึ่งได้รับการพัฒนาในภูมิภาคกาล่าครับ โดยรุ่นที่สี่นี้ครับถูกมอบให้กับตัวเอกในภาคซอสและชิลครับ คนที่มอบให้คือมาโคคอสมอสหรือบริษัทยักษ์ใหญ่ของท่านประธานโรส แต่นั่นแหละฮะ โชคดีครับที่มูลนิธิอีเทอร์เนี่ยสามารถคิดค้น Beast Ball หรือว่าอันต้าบอลครับในภาษาญี่ปุ่น ที่มีคุณสมบัติในการจับ Ultra Beast ขึ้นมาโดยเฉพาะทำให้สามารถจับพวกมันและส่งกลับไปยังโลกเดิมผ่านอันต้าโฮลเพราะปัจจุบันแล้วเนี่ยตอนนี้ Ultra Beast ครับก็สามารถถูกรับมือได้ด้วยบอลลูกนี้ ถึงแม้ว่าข้อมูลของ Gen เจ็ด ครับหรือว่า Ultra Beast เนี่ยมันจบแค่ตรงนี้ ผมเชื่อว่าโอกาสในการพัฒนาแนวทางใหม่เนี่ยมันมีแน่นอนครับ แม้ว่าโปรเจกต์ไทฟูที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ครับมันจะล้มเหลว แต่ความรู้ที่ได้มาครับการวิจัยนั้นไม่ได้หายไปไหนเลย จริงไหมมันอาจจะเป็นรากฐานสำคัญครับสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆครับในอนาคต บทสรุปที่แท้จริงครับในการเล่าในวันนี้ก็คือการปรากฏตัวของ Ultra Beast ครับได้ตอกย้ำให้เห็นถึงความลึกลับของจักรวาล และขีดจำกัดของความรู้ครับที่เรามี ยังไงก็ตามครับ ความมุ่งมั่นในการวิจัย การพัฒนาเทคโนโลยี และความร่วมมือระหว่างประเทศ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดครับ มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเจนนี้ และมันต้องมีตัวใหม่อย่างแน่นอนครับในภาคของรีเมคจริงไหม <laughs> เอาละครับเพื่อนๆคิดว่าอนาคตครับจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า มีความเห็นยังไงครับ มาฝอยให้ฟังหน่อย